สวัสดีครับทักทายกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยาก จะมาพูดถึงนะครับ อยากจะมาพูดถึงนะครับ การที่เราเข้าไปนะครับ ตั้งค่านะครับ รับรหัสป้ายโฆษณาจากสปอนเซอร์นะครับ ผมก็อยากจะมาพูดถึงนะครับ แล้วก็วิธีขั้นตอนทำยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงจุดไข่ปลา3จุดนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ดูเมนูนะครับ ดูเมนูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีเขียนว่า รับรหัสป้ายโฆษณานะครับแชร์รหัสป้ายโฆษณานะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีนะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ รหัส รับ รหัสนะครับ รับรหัสนะครับ โฆษณานะครับ รับรหัสโฆษณานะครับ จากสปอนเซอร์นะครับ ก็ ให้เราเข้าไปนะครับ ให้เราเข้าไป เปิดนะครับ เปิดใช้งานนะครับ ให้เป็นแถบสีฟ้านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขั้นตอนก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับใครนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ การรับรหัสนะครับ การรับรหัส โฆษณานะครับ โฆษณาจากสปอนเซอร์นะครับ ก็ไปเปิดไว้ด้วยนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ตามที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ ขั้นตอน ที่เราไปเปิดนะครับ เปิดการรับโฆษณานะครับ โฆษณานะครับ จากสปอนเซอร์นะครับ ก็เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสนะครับ การรับ โฆษณานะครับ จากสปอนเซอร์นะครับ เป็นรหัสนะครับ ขั้นตอนก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาทักทายกันเช่นเคยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ที่ ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามลงคลิปนะครับ ลงคลิปนะครับ โพสต์ให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ เพื่อนก็จะมาเยี่ยมบ้านเรานะครับ ต่างคนก็ต่างช่วยกันนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็สำคัญมากนะครับ ที่เราต้องทำกันทุกวันนะครับ ก็ การที่เรานะครับ ไปเช็คหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็ ทำเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้าไปเช็คกันดูนะครับ วันละ 2-3 ครั้งนะครับ ก็เช็คหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็ อย่างที่ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พยายามนะครับ เข้าไปเช็คกันทุกวันนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็พยายามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ พยายามนะครับโพสต์ให้สม่ำเสมอนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ 35,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมกับคุณแม่นะครับ ยังไงผมก็ ขอฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปผมกับคุณแม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ